วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 30 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย คุณธรรมคือใบอนุญาตผ่านทางของชีวิต ขอมอบคติธรรมจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 30 วิถีการใช้ทหาร 16 ชีวิตทุกคนล้วนถูกลิขิตไว้แล้ว โดยมียีนพันธุกรรมเป็นตัวกำหนดชีวิต เมล็ดของหญ้าไม่ว่าจะพยายามสักเพียงใด จะเลี้ยงดูบ่มเพาะให้ดีอย่างไร ก็ไม่อาจเติบโตสูงใหญ่ได้อย่างไม้ยืนต้น คำว่าชีวิตในชะตาชีวิต คือสิ่งที่ยีนก่อนกำเนิดได้กำหนดไว้แล้ว แต่คำว่าชะตา คือสิ่งที่เราต้องใช้ความพยายามในการสร้างสรรค์ขึ้นหลังกำเนิดแล้ว มิฉะนั้นต่อให้ชีวิตเกิดมาดีอย่างไร ก็ไร้ความหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนทำให้เราบรรลุเต๋าได้ทั้งนั้น สวรรค์จะอำนวยพรและยกระดับมนุษย์ได้สำเร็จท่ามกลางอุปสรรค สำรวจความสุข ความทุกข์ ความโกรธ และความปิติยินดีทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแบบฝึกหัดในการฝึกฝนตนเองทั้งสิ้น ทั้งยังสามารถเป็นกระจกบานหนึ่งที่ใช้ส่องดูการเจริญเติบโตของตนเองได้อย่างชัดเจนที่สุด 17 เมื่อต้นไม้โตถึงระดับหนึ่งจะไม่สูงขึ้นอีกแล้ว กิเลสของคนก็เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องมีความสูงจำกัด ภาระที่กิเลสนำมาสามารถเป็นอุปสรรคและทำลายเราได้ ชะตาชีวิตไม่ใช่คำนาม แต่เป็นกริยา มิใช่โชค แต่เป็นการเลือกสรรทิศทาง มิใช่การรอคอย แต่เป็นความเข้าใจในหลักการใช้กฎ 18 เผ่าพันธุ์ที่อยู่รอดมิใช่เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งหรือฉลาดที่สุด แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถปรับตัวและเปลี่ยนแปลงได้ ทุกเหตุการณ์และสถานการณ์ล้วนเป็นการจัดสรรของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นโชค ความได้เปรียบ หรืออุปสรรคและความยากลำบาก สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ต่อเราทั้งสิ้น สำหรับมนุษย์แล้ว คุณธรรมคือใบอนุญาตผ่านทางของชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 เผยแพร่วันที่ 907 ณกมลบรรจงวุฒิ แปลภาษาไทย วัชกรเทพทิม อ่าน